ความสุขในแบบของจ๋าล่ะคะ สุขที่ได้ยืด สุขที่ได้ยก สุขที่ได้ลิ้มรสกับบรรยากาศใหม่ๆ สุขได้ไม่ต้องแข่งกับใคร สุขทันที ปลายปีต้องเที่ยวไทย
เมื่อไหร่ที่คุณอยู่เหนือขีดจำกัดของความเร็วแรง คุณจะโฟกัสความเป็นไปได้ในชีวิตได้มากกว่าเดิม ยิ่งกว่าความเร็ว มากกว่าความแรง 5G ที่ดีที่สุดจาก AIS
New Yaris ATIV Nightshade Special Edition.
New Yaris ATIV Nightshade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
Still a lot to do. Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่าบอลเลย Come on ข้อเดียวกัน
มาม่าโอเคสควิดอิงสักเกมไหม
ความสุขของคนทำคอนเสิร์ตอย่างผมอะเหรอ สุขที่ได้ฟัง
โต๊ะสี่ได้ยังเขารอนานแล้วอ้าวเนี่ยนั่งยิ้มอยู่ได้ จะสั่งไหมอาหารสั่งไหม
สุขที่ได้คิด สุขที่ได้ร้อง เรียบร้อยอร่อยมาก
บอกแล้วว่าอร่อยต้องลอง
อร่อยครับนี่แบบว่าสดๆลงจากเรือสุขที่ได้ทอล์กมาสิ มาเชื่อป๋าสุขทันที ปลายปีต้องเที่ยวไทย
อยากมาม่า
ต้มน้ำ
อยากมาม่า
ก็โมโม่
อยากมาม่า
ก็โมโม่
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
New Yaris ATIV Nightshade Special Edition.
Let them wash you.
New Yaris ATIV Nightshade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
มาม่าโอเคสควิดอิงสักเกมไหม